วันนี้จะมารีวิวเซ็ตชั้นทีวีชุดใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ลูกค้าถามกันเยอะมากว่าคุณปิ๊กมีชั้นทีวีรุ่นใหม่บ้างไหม อยากจะบอกว่าชุดนี้ใหม่ล่าสุดค่ะ สวยมากๆ เซตนี้ประกอบไปด้วย 3 ชิ้นนี้นะคะ ตรงกลางเป็นชั้นทีวีนะคะ มีลิ้นชักด้วยค่ะ 2 ชั้นค่ะ ด้านซ้ายด้านขวานะคะ ด้านซ้ายก็จะเปิดได้อย่างนี้ เก็บของได้ ด้านขวาค่ะ ใหญ่มากๆ เก็บของได้จุใจ ตู้โชว์1บานค่ะ เป็นบาน soft close ด้วยค่ะ ปิดแล้วไม่ปั้งค่ะ เก็บของได้ตามชั้นเลยค่ะ แล้วก็ตู้โชว์2บานค่ะ ตู้2บานขนาดใหญ่นะคะ เก็บของโชว์ได้ถึงชั้นล่างเลยค่ะ บานก็เป็น soft close ได้เหมือนกันค่ะ สวยไหมคะ ใครสนใจชั้นทีวีเซตนี้นะคะ inbox มาเลย หรือ Walk in มาดูที่โชว์รูม PickVintage ได้เลยนะคะ ของมีจำนวนจำกัดนะคะ